อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
<laughs> กลับมาอีกแล้ว
ใช่ห่างหายไปนานกับการสอนภาษามลายูนะครับผมก็คือเราไปอ่านคอมเมนต์หลายๆคนเนาะก็มีคนถามมาว่ากะสอนเรื่องเครือญาติให้หน่อยว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาลูกหลานเหลนโหลนลูกพี่ลูกน้องพูดภาษามลายูว่ายังไงใช่
ใช่ อืม อืม เอ้ยแต่คราวที่แล้วเราสอนไปยังอะ
เราสอนไปแต่ยังไม่ครบเริ่มเลยค่ะ
พ่อนี่มีเยอะมากบ้านฮันเรียกอายอ
อืมอืม
แต่บางบ้านก็จะมีแว ยออย่างเดียวก็ได้บาบอปะเปาะก็มี
เยอะเหมือนกันนะ
แม่
บ้านเธอเรียกอะไรแม่
แม่ มามี
มามี
บ้านอื่นก็จะมีบางบ้านก็เรียกแว แม้เรียกอุมีเมาะ
อืม
มะก็ได
อืม้ได้หมด
ได้หมด
โอ้โห
นี่ทั้งหมดก็คือแปลว่าแม่เหมือนกันพี่ชาย
อืม อือหือ
อาแบก็ได้อาบังก็ได้หรือแบก็ได้บังก็ได้เหมือนกัน
ตามด้วยชื่อ
ตามด้วยชื่อใช่ค่ะพี่สาว
อือหือ
กะกะแวแต่ส่วนใหญ่เรียกกะนะแล้วก็ตามด้วยชื่อ
อือหือ อือหือ
สมมติพี่ฮานก็กะฮาน
กาแวฮันก็ได้เหมือนกัน
กะแวฮานก็ได้มันดูแบบกะ
ก็ไม่ค่อยมีใครเรียกกาแวนะส่วนใหญ่ก็จะเรียกกะกะอืมแต่กาแวก็มีก็เรียกได้
ไม่ค่อยได้ยินกะแว มีเรียกได้เรียกได้จะอารมณ์ผู้ใหญ่นิดนึงแล้วก็น้องชายน้องสาวนี่ใช้ด้วยกันทั้งคู่ก็คืออเดะอเดะเดะอย่างเดียวก็ได้
อืม อือหือ เดะก็ได้ อือหือ
ก็ตามด้วยชื่อเหมือนกันต่อไปก็จะเป็นลูกนะอเนาะ
อ่ะเนาะแปลว่าลูกถ้าลูกชาย
ลูกชายอเนาะยาแต่
อ่าลูกสาว
ถ้าลูกสาวอเนาะตีนอ
อ่ะเนาะตีนอโอเค
ยาแต่แปลว่าผู้ชาย
อือหือ
ตีนอแปลว่าเพศหญิง
อือหือ
ลูกสะใภ้กับลูกเขย
เรียกว่า
นาตู
นาตู
ลูกพี่ลูกน้อง
อือหือ
ปูปู
ปูปูลูกพี่ลูกน้อง
หลาน
หลาน
จูจู
จูจู
แล้วก็เหลน
เหลน
จีเจ
จีเจ อ๋อทวด
เนเน่
ทวดแนแน
คราวนี้มาปู่ย่าตายายบ้าง
ครับ
ย่ากับยาย
อือฮึ
แมะ เมาะโตะแวซีตี
อันนี้ก็แปลว่าย่ายายได้หมด
ไม่เจาะจงว่าเป็นฝั่งพ่อหรือว่าฝั่งแม่
อือฮึ
ย่ายายก็เรียกได้ทั้งคู่อย่างบ้านฮันเรียกโต๊ะแว
นี่ โตแว
ปู่กับตาโต๊ะ โต๊ะแว โต๊ะยะ ตะยะ
อืม
ซีดีเจ
อืมอันนี้แล้วแต่เลยว่าแต่ละบ้านเรียกยังไงมาลุงป้าน้าอาบ้างถ้าภาษาไทยลุงกับป้าคือ
ลุงกับป้าคือพี่สาวกับพี่ชายของคุณพ่อคุณแม
ของพ่อกับแม่ก็คือเรียกลุงกับป้าถ้าเป็นน้องของพ่อ
่ แต่ถ้า เรียกอา
น้องของแม่
เรียกน้า
โอเคแต่ที่มาภาษามลายูบ้าง
ไม่ได้กำหนดว่าเป็นฝั่งพ่อหรือฝั่งแม่น้าอาก่อน
อือฮึ อืม
น้าอาก็คือเบาะซู เมาะซูเปาะซูใช้เรียกน้ากับอาที่เป็นผู้ชายเมาะซูใช้เรียกน้ากับอาที่เป็นผู้หญิง
อืม
เพราะว่าซูอ่ะเหมือนแปลว่าคนเล็ก
อือฮึก็คือหมายถึงน้องอะไรอย่างนี้ใช่ปะอืมแล้วถ้าลุงกับป้าล่ะ
ลูกคนเล็กอ่ะใช่ใช่ ลุงก็คือเปาะลง
อืม
ป้าก็คือเมาะลง
อืม
ซูลงแปลว่าคนโต
อื
ก็เลยเรียกเปาะลงกับเมาะลงแต่บ้านมันไม่เรียกแบบนี้อ่ะแต่
ม ก็เธอเรียกว่าอะไร
ลุงกับอาผู้ชายอ่ะถ้าเรียกอายอตามด้วยชื่ออย่างเช่นน้าชายชื่อเซงอย่างนี้ก็ไปเรียกอายอเซง
อืม อืม อันนี้คือเธอเรียกลุง
เรียกลุงกับอาที่เป็นผู้ชาย
ลุงกับอาที่เป็นผู้ชาย
ใช่
ว่าอายอแล้วตามด้วยชื่อ
อาด้วยชื่อ
อ๋อ
ใช่
มีความงงนิดนึง
แต่ถ้าป้ากับน้าที่เป็นผู้หญิงนะ
อืม อืม
ก็จะเรียกจิ
จิ
จิตามด้วยชื่อ
อ๋อ
สมมตินะชื่อยะก็จิยะ
อืม
ก็คือฮันก็มีเพื่อนที่บางบ้านก็เรียกว่าคอลาคอลีเหมือนกันนะถ้าเป็นลุงป้าน้าอา
อือฮึ อืม
คอลาใช้สำหรับผู้หญิงคอลีใช้สำหรับผู้ชายถ้าจะเรียกลุงก็คอลี
อืม อืม
ถ้าจะเรียกป้าก็คอลา
อือฮึ
มีอีกถ้าลุงป้าน้าอาจะเรียกหลานก็จะเรียกว่าอนอดากอ
อืม อ๋อนอดากอ
คนนี้เอาแกนิ่งอนอดากอสมมุติฮันเป็นป้าของเนบอกว่าเอาแกนิ่งอนอดากอ
โอเค อ่าฮะ อืม
ถ้าสมมุติหลานจะเรียกลุงป้าน้าอา
อืม อืม
ก็เรียกเปาะดากอกับเมาะดากอได้เปาะสำหรับผู้ชายเมาะสำหรับผู้หญิงสมมุติเนเป็นลุงใช่ไหมฮันเป็นหลานก็จะเรียกเอาแกนิ่งเปาะดากอคนนี้ลุงเรานะอะไรประมาณนี้
อืม อืม อืมอืม อืม อื มแต่ละบ้านเนี่ยเรียกแบบไหนก็คือคอมเมนต์บอกเรามาได้เนี่ยว่ามันต้องมีนอกเหนือจากที่ฮันพูดอ่ะ
ได้ มีเยอะแต่อยากรู้เหมือนกันนะเม้นกันมาได้ว่าบ้านไหนเรียกอะไรแต่นี่ก็คือแถวๆเป็นมาลายูปัตตานีนะฮันอยู่ปัตตานีก็แถวๆบ้านก็จะพูดประมาณนี้
อือฮึ อือฮึหรือว่าใครอยู่โซนไหนจะพูดยังไงก็คอมเมนต์บอกเราได้แค่นี้ก็คือปวดหัวแล้ว
แต่อาจจะมี <laughs> จำได้ไหมเนี่ยจำได้ไหม
<laughs> จำได้ของแบบไม่ต้องฝึก
ได้
ไปละบ๊ายบาย